อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอเจอกับอุสตาซะห์มุรซิลาดอลอเช่นเคยนะคะ วิชาภาษาอาหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับกอมูสคำศัพท์ค่ะ คำศัพท์ที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เป็นคำศัพท์ที่เริ่มต้นด้วยบะฟัตฮะห์นั่นเองค่ะ ซึ่งในหนังสือเรียนของเรานะคะ จะอยู่ในหน้า สามสิบ ค่ะ เอาละค่ะ คำศัพท์แรกที่เริ่มต้นด้วยบะฟัตฮะห์นะคะ คือคำว่า ไบตี ไบตี ภาษามลายู Rumah saya ภาษาไทย บ้านของฉัน Baiti rumah saya บ้านของฉัน Baiti มาจากคำว่า baitun Baitun ภาษามลายู แปลว่า rumah ภาษาไทย แปลว่า บ้าน Baitun rumah บ้าน คำศัพท์ต่อไป Baidun Baidun ภาษามลายู telur telur ภาษาไทย ไข่ ไข่ Baidun telur ไข่ คำศัพท์ต่อไป Babaga'u Babaga'u ภาษามลายู Burung sindek Burung sindek ภาษาไทย นกแก้ว นกแก้ว Babaga'u Burung sindek นกแก้ว เอาละค่ะเด็กๆ สำหรับคำศัพท์ในวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนกันด้วยนะคะ ในหนังสือก็จะมีอยู่ในหน้า สามสิบ และ สามสิบเอ็ด นะคะ อย่าลืมทบทวนกันด้วยนะ วันนี้ตาซาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์